จ้ะ
หมุนก่อนเด้อจ้ะ
อันนี้ได้แล้ว เอาฝนตกแล้วบ่
มาอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว
อันนี้
มันจกเบิ่งก็ได้ตัวไม่
เป็นเลขสองค่ะ
หึ
อ่ะ
บอกเลขบ่เนี่ย
เลขสองมีเหลืองหนึ่งมันบะ
เออเอาโอเคจ้ะ
คุณจะสั่งมีเหลืองสองเลขหนึ่ง
เออบ่เป็นหยังค่ะ
มีห้อง
บ่บ่ได้ค่ะได้ไม่เป็นไรกินได้เบิดจ้าบ่เป็นหยัง
<laughs>
บ่เฮาจะเอานี่ดอกค่ะ
อันนี้เส้นเล็กน้ำใส
มีเหลืองหนึ่งนี่นะคะ
จ้า
เครื่องปรุง
ไก่บางอย่าง
ลูกค้าก็อันซีเรียสคือกันแม่ค้าก็เลยสิฟังเพิ่น
อ่านี่เด้อนี่นี่เด้อ
โอเค เอาเหมือนเดิมบอก อันนี้ผักนะคะ
ลูกค้าก็ซีเรียสคือกัน
อืม
แม่ค้าเลยฟังเพิ่น
อย่างคะเป็นอย่างคะ
อันนี้ใส่นี่เผ็ดๆเด้อ
ระบายแน่เด้อแม่ค้าเอ้ย
โอ้ยเอาเอาที่พอใจเลยค่ะ
ใจหายไหมค่ะ
อืม นี่ก็น้ำตาลโอ้ยกระปุกเป็นไง เป็นขายดีพี่น้อง
อย่างปกติ
จ้ะ ได้หลายเด้
แม่นอยู่
แล้วแต่สิใส่เลยหน่อยหลาย
เนาะ
จ้ะ นี่น้ำส้ม
เป็นไทยบ่นี่ก็นะ
อืม แต่อันนี้ถั่วเด้เปิดกันนะดาว
ถั่วหรือพริก
ใช่ไหมโอ้พริก
น่าจะเป็นพริกพริกพริกจ้ะ
อ๋ออันอันนี้พริกอันเผา
จ้ะ
เอาน้ำปลากันนะดาว
อืมคือบ่ชิม น้ำตาลอยู่ไหนนี่บ่
แม่น
น้ำตาลก็อันใหญ่ๆ
น้ำตาลนี่ชอบอืม
อ้าวฝนตกแล้วบัด
ใส่ใส่เองนะคะถั่วแดงๆ
พริกไทยใส่เอง
นี่ลูก
ไทยพริกไทย
ทำเลยค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
บาทนี้ค่ะเด้อเอาบาทด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ตีนไก่
เอาค่ะ
ไก่ ค่ะ เรียบร้อยเดิน มาเลยจ้ะ อันนี้ผัก นี่ผักเป็นกับก่อนพี่นะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ แซ่บๆฝนตกซ้ำพี่น้อง มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านริม ร้านริมทางร้านแซ่บร้าน ประจำเคยมากินพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ ได้ ตีนไก่เป่งๆเปื่อยๆ นุ่มๆซิมกันเด้อ
คือบ่ไปร้านแซ่บบ่
ไป
อืม แซ่บ แซ่บแซ่บ นี่กินกับมะระเลยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพี่น้อง
เขาบ่ได้ใส่พริกเผาไปใส่พริกเผาบ่ บ่เห็นพริกเผา
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ อืม แซ่บพี่น้อง
โอ้คือเป็นจะเผ็ด
เอาใส่พริกเผา
ใส่คือกัน
จั่งแซ่บ อืม อันนี้ผัก ถั่วงอกก่อน ถั่วงอกใส่ลงไป เป็นไดแซ่บบ่
สุดยอดเลยยายแซ่บเลย เป็นน้ำปรุงกับยายแต่ว่า
เนาะ อืม น้ำซุปเพิ่นแซ่บ อืม สุดยอดเลย
แม่ค้า
อืมอืม
แม่ค้าถือบ่ดี
อืมเป็นข้างตั้งให้ต้มเลย ใจหลง
อืม นี่
มีเหลืองมีเหลือง
อันนี้มีเหลือง
มีเหลือง
อันนี้เส้นเล็กน้ำใส
มีเหลืองน้ำใส
ท่ามกลางสายฝนพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวท่ามกลางสายฝนเป็นไงเอาซีมกันนะ
สุดยอด แซ่บมาเด้อที่ใจก็มองบ้านท่า
บ้านทาซิดา
บ้านท่าสีดาริมทางออกไปบ้านคำมะคู่
เอา อ่าบ้านทาซิดาครับมาพู
ทางออกไปบ้านคำหัวคู่
อ่ะ อันนี้ร้านพิกัดบ้านทาซิดา
นี่บ้านท่าสีดา
จ้ะ อันนี้
ใต้ห้องบักย่อมห้องบักย่อม
อันนี้เส้นทางไปหนองพอกพี่น้อง
หวาน อืม ทางนี้สิไปคำหัวคู
ข้างหลังนี่เป็นคำหัวคู่ข้างหน้าข้างนี้ไปหนองพอก ร้านริมทาง
มาจากหนองพอกต้องแบบกินอร่อยที่สุด
ร้านแซ่บ อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวมะระ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะ
อืมอืมไก่มาละ
อืมอืมมีมะระ
มะละก็บ่ขมเด้อ
อืม มะระใหญ่เด้อ
บ่ขม
อืม อืม สุดยอดพี่น้อง แซ่บ
เขาเจ้าบ่แพงเครื่องปรุง
หือ
เขาเจ้าบ่แพงเครื่องปรุงแล้วแต่สิใส่
แม่นเครื่องปรุงมันก็หลายเนาะ มามาพี่น้องกินนำกันเด้อ
ออกมากินก๋วยเตี๋ยวท่ามกลางสายฝน
จ้ะ เตี๋ยวแซ่บๆ